SMN news Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก วันนี้ศาลแรงงานภาคหนึ่งจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายณรงค์สุธรรมโกศล อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคหนึ่ง เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพิธีดังกล่าวมีนางทิติวรดา สุธรรมโกศล ภริยาอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคหนึ่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานภาคหนึ่ง เลขานุการศาลแรงงานภาคหนึ่ง คณะผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาคหนึ่ง คณะผู้ประนีประนอม ประจำศาลแรงงานภาคหนึ่ง ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างในศาลแรงงานภาคหนึ่ง ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อย่างพร้อมเพรียง ด้วยความจงรักภักดี ซึ่งพิธีดังกล่าวจัดขึ้นณห้องประชุม ชั้น สิบสาม อาคารศาลจังหวัดสระบุรี ตำบลดาวเรือง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี
ส่วนชุดที่สามจะเป็น ญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ
กราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้านายณรงค์สุธรรมโกศล อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคหนึ่ง พร้อมด้วย ผู้พิพากษา ผู้ราชการและลูกจ้าง ในศาล ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง
ค่ะ